ตอนนี้เราอยู่กันในคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม Silent Hill ภาคที่ 3 ครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วในฉากจบของเกม Silent Hill ภาคที่ 1 หลังจากที่อเลซ่ารวมวิญญาณเข้ากับเชอริลเด็กสาวที่แฮร์รี่รับมาเลี้ยงดูจนกลายเป็นพระเจ้า เธอก็ได้มอบเด็กทารกคนหนึ่งให้กับเขาและตายไป ส่วนแฮร์รี่ก็อุ้มเด็กคนนั้นและหนีออกมาได้สำเร็จ เพราะส่วนหนึ่งของเด็กคนนี้คืออเลซ่าทำให้แฮร์รี่ต้องคิดซ้ำไปซ้ำมาว่าควรจะทำยังไงดี จะฆ่าเด็กคนนี้ดีไหม หรือว่าจะทิ้งเอาไว้ข้างทางเฉยๆ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็มาจากวิญญาณของเชอริลเด็กสาวที่เขารักเหมือนลูกแท้ๆด้วยความรักเขาจึงยกโทษให้กับอเลซ่าและเลี้ยงเด็กคนนี้โดยให้ชื่อเธอว่าเชอริลเหมือนเดิม เพราะมันเป็นชื่อที่ภรรยาที่เสียไปแล้วเลือกให้กับลูกของพวกเขา หลังจากนั้นทั้งแฮร์รี่และลูกสาวก็มาอาศัยอยู่ที่เมืองพอร์ตแลนด์ แต่ลัทธิ The Order ก็พยายามจะชิงตัวเชอริลคืน เพื่อทำการให้กำเนิดพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง จนตอนเชอริลอายุได้ 5 ขวบ แฮร์รี่ก็จำเป็นต้องฆ่าคนที่พวก The Order ส่งมาเพื่อป้องกันตัว ในคดีนี้ศาลตัดสินว่าแฮร์รี่ไม่มีความผิด แต่เขาก็ต้องพาลูกหนีไปซ่อนตัวที่เมืองอื่น โดยให้เธอย้อมผมสีทองและเปลี่ยนชื่อเป็นเฮเธอร์แทน ในวันเกิดปีหนึ่งของเธอ แฮร์รี่ได้มอบสร้อยที่ข้างในจี้มีสารสีแดง หรือก็คืออากราโอโฟทิสที่สามารถไล่ปีศาจได้กับเธอ และสั่งไม่ให้เธอถอดสร้อยนี้ออก หลังจากนั้นในเกม Silent Hill ภาคที่ 3 เวลาผ่านไปได้อีก 12 ปี จนเฮเธอร์อายุ 17 ปี ส่วนแฮร์รี่ก็อายุเข้าไป 49 แล้ว เฮเธอร์ออกมาทำธุระให้พ่อ แต่ก็มาฟุบหลับที่ร้านอาหาร แล้วเธอก็ได้ฝันเห็นสวนสนุกในเมือง Silent Hill ในความฝันเธอได้เจอกับปีศาจและมาจบที่เธอถูกรถไฟชนตาย เมื่อตื่นขึ้นมาเฮเธอร์ก็ใช้โทรศัพท์โทรกลับไปที่บ้าน เพื่อบอกว่าเธอหาของที่พ่อฝากซื้อไม่ได้ และปลอดภัยดีกำลังจะกลับบ้าน แต่นักสืบดักลาสคาร์ทแลนด์ก็เข้ามาทักเธอ ซึ่งเฮเธอร์ไม่อยากคุยด้วย จึงหนีเข้าห้องน้ำและออกทางหน้าต่าง แต่เมื่อเดินวนกลับเข้ามาในห้างอีกครั้งหนึ่งกลับพบว่าไม่มีใครอยู่เลย และพบปืนกระบอกหนึ่งตกอยู่ เธอจึงใช้มันสู้กับปีศาจที่อยู่ตรงนั้น และคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่ฝันร้าย หลังจากนั้นเธอได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งก็คือคลอเดียวูฟเพื่อนสมัยเด็กของอเลซ่าที่ผมพูดถึงเอาไว้ในคลิปแรก ซึ่งเธอบอกว่าเฮเธอร์คือคนที่จะพาทุกคนไปสู่สวรรค์ คลอเดียบอกให้เฮเธอร์จำเธอเอาไว้ และจำตัวตนที่แท้จริงของตัวเองให้ได้ แต่คุยกันอยู่ดีๆ เฮเธอร์ก็เกิดปวดหัว แล้วคลอเดียก็จากไป หลังจากนั้นเฮเธอร์ก็เข้าไปในลิฟต์ แต่เมื่อประตูเปิดออกกลายเป็นว่าเธอมาโผล่ที่อีกมิติหนึ่ง ซึ่งเฮเธอร์ก็ยังคิดว่ามันเป็นความฝัน เพราะมันไม่ได้แค่เต็มไปด้วยสนิมเท่านั้น แต่ยังมีปีศาจอีกด้วย จนในที่สุดเธอก็สามารถกลับมาที่โลกปกติได้ เธอจึงตั้งใจจะรีบลงรถไฟใต้ดินเพื่อกลับบ้าน แต่ก็ได้เจอกับดักลาสอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเอาเรื่องที่เธอเจอมาปะติดปะต่อกัน เฮเธอร์จึงเข้าใจว่าดักลาสเป็นพวกเดียวกันกับคลอเดีย แต่เขาก็อธิบายว่าเขาแค่ถูกคลอเดียจ้างให้มาตามหาเฮเธอร์เท่านั้น ทั้งสองคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือปีศาจพวกนั้นมาจากไหน แล้วเฮเธอร์ก็ลงรถไฟใต้ดินไป แต่อะไรๆก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าข้างใต้นั้นก็มีปีศาจเช่นกัน หลังออกจากรถไฟใต้ดินได้ เธอก็เดินทางต่อจนมาเจอกับอ่างน้ำ แต่เมื่อเธอลองเปิดก๊อกกลับมีน้ำสีแดงล้นขึ้นมาจากด้านล่าง ทำให้เฮเธอร์ข้ามไปอีกมิติอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้เจอกับผู้ชายที่ชื่อวินเซนต์สมิธนักบวชของลัทธิ The Order แต่เขามีมุมมองที่ต่างจากคลอเดียอย่างสิ้นเชิง เพราะว่าคลอเดียถูกดาเลียแม่ของอเลซ่าสอนจนเพี้ยนไปหมด หลังจากคุยกันสักพัก วินเซนต์ก็รู้ว่าเฮเธอร์ไม่รู้อะไรเลย เขาจึงบอกว่าแฮร์รี่มีความลับกับเธอไม่ยอมเล่าความจริงให้เธอรู้ ซึ่งวินเซนต์เองก็ไม่ยอมบอกเหมือนกัน เธอเลยสรุปไปก่อนว่าวินเซนต์ก็เป็นพวกเดียวกันกับคลอเดียนั่นแหละ หลังจากเอาชนะปีศาจมาได้ เธอก็กลับมาที่มิติปกติอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเธอก็ตรงกลับไปที่บ้าน แล้วพบว่าแฮร์รี่เมสันพ่อของเธอตายอยู่บนโซฟา เฮเธอร์ถึงกับพูดไม่ออกนั่งร้องไห้ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก เมื่อเย็นทั้งสองคนยังโทรศัพท์คุยหากันอยู่เลย
Dad? Dad? No. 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 No.
พอเธอได้สติคืนมา เธอก็ตามรอยเลือดขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้า และได้เจอกับคลอเดีย ซึ่งเธออธิบายเหตุผลที่ฆ่าแฮร์รี่ว่าเป็นการล้างแค้นสิ่งที่เขาทำเมื่อ 17 ปีก่อน ซึ่งก็คือการที่แฮร์รี่ไปขัดขวางการให้กำเนิดพระเจ้าในฉากจบของเกมภาคที่ 1 และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือคลอเดียตั้งใจเติมเต็มจิตใจของเฮเธอร์ด้วยความโกรธ แต่คนที่ลงมือฆ่าแฮร์รี่จริงๆ ไม่ใช่คลอเดีย แต่เป็นปีศาจที่มากับเธอ เฮเธอร์จึงต้องสู้กับปีศาจตัวนั้นต่อ ส่วนคลอเดียก็บอกว่าเธอจะรอเฮเธอร์อยู่ที่เมืองไซเลนฮิล หลังจากเอาชนะปีศาจมาได้ เธอก็กลับมาที่ห้องและพบว่าดักลาสอยู่ที่นั่น เธอจึงไล่เขาไป แต่ดักลาสก็ยังอยู่ต่อเพื่อช่วยเธอย้ายศพ หลังจากที่เฮเธอร์เคารพศพของพ่อแล้ว เธอก็ตัดสินใจว่าจะตามไปล้างแค้นคลอเดียที่เมืองไซเลนท์ฮิล ดักลาสบอกว่ามันไม่ปลอดภัย แต่ถ้าจะไปเขาก็ขออาสาขับรถไปส่ง เพราะถ้าเขาหาเฮเธอร์ไม่เจอ เรื่องพวกนี้ก็คงไม่เกิดเหมือนกัน ดักลาสเลยลงไปเอารถ ขณะที่เฮเธอร์บอกลาพ่อเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อเฮเธอร์ลงมาที่รถ ดักลาสเล่าว่าคนที่ชื่อวินเซนต์เพิ่งจะมา และแวะเอาแผนที่เมืองไซเลนท์ฮิลมาให้ ซึ่งเขากำลังตามหาชายที่ชื่อเลโอนาร์ดวูฟ และก่อนจะออกเดินทางกัน ดักลาสได้ให้สมุดเล่มหนึ่งกับเฮเธอร์ ซึ่งเป็นสมุดที่แฮร์รี่ถือไว้ตอนที่เขาตาย ระหว่างเดินทางไปเมืองไซเลนท์ฮิล เฮเธอร์บอกว่าสมุดเล่มนี้คือสมุดที่พ่อตั้งใจเขียนให้เธอ เป็นเรื่องราวเมื่อ 17 ปีก่อน ว่าเคยมีผู้หญิงชื่อนาเลีย พยายามจะอัญเชิญพระเจ้าโดยใช้ลูกสาวของตัวเองเป็นเครื่องมือ แต่สุดท้ายพระเจ้าก็ถูกแฮร์รี่เมสันฆ่า แต่ก่อนที่พระเจ้าจะตาย เธอได้มอบเด็กทารกคนหนึ่งให้กับแฮร์รี่ หลังจากนั้นแฮร์รี่ก็เลี้ยงดูเธอเหมือนลูกแท้ๆ และเดาว่าคลอเดียก็น่าจะมีเป้าหมายเดียวกันกับดาเลีย นั่นก็คือการให้กำเนิดพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเดินทางมาถึงเมืองไซเลนท์ฮิล ทั้งเมืองเป็นเมืองร้าง เต็มไปด้วยหมอก จนดักลาสยอมรับว่าเขากลัว เพราะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน หลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกันไป โดยดักลาสจะตรงไปที่บ้านของเลโอนาร์ด ส่วนเฮเธอร์จะไปที่โรงพยาบาลบรูคฮาเวนเพื่อตามหาคลอเดีย แต่ระหว่างทางเฮเธอร์ก็ได้รับโทรศัพท์จากเลโอนาร์ดวูฟที่เข้าใจผิดว่าเธอคือคลอเดีย และต่อว่าเธอสารพัด ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าเลโอนาร์ดที่วินเซนต์กำลังตามหาก็คือพ่อของคลอเดียนั่นเอง ซึ่งเลโอนาร์ดสัมผัสได้ถึงความโกรธในน้ำเสียงของเฮเธอร์ และรู้ว่าเธอจะมาเพื่อฆ่าคลอเดีย เลโอนาร์ดจึงขอให้เฮเธอร์มาช่วยเขาที่ถูกขังอยู่ในโรงพยาบาล เพราะตัวเขาเองก็ต้องการจะหยุดคลอเดียเช่นกัน ระหว่างทางเธอถูกดึงเข้ามิติสนิมอีกครั้งหนึ่ง และได้เจอกับเลโอนาร์ดในมิตินั้น แต่เขากลับเป็นปีศาจและเข้าโจมตีเธอ ซึ่งเฮเธอร์ก็สามารถเอาชนะมาได้ และได้ผนึกแห่งเมทาทรอนมาด้วย หลังจากนั้นเธอก็กลับเข้าสู่มิติหมอกอีกครั้งหนึ่ง เธอจึงรีบเดินทางกลับไปโรงแรมเพื่อพบกับดักลาส แต่ก่อนที่เฮเธอร์จะมาถึง วินเซนต์กำลังเถียงอยู่กับคลอเดีย เรื่องความเชื่อทางศาสนา ซึ่งฟังดูแล้วก็เพี้ยนพอกัน พอเฮเธอร์กลับมาถึง คลอเดียก็ออกไปแล้ว ซึ่งวินเซนต์บอกว่าเขาอยู่ที่นี่คนเดียว และดักลาสก็ฝากบอกเธอว่ามีโบสถ์อยู่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบ ซึ่งวินเซนต์บอกว่าคลอเดียอยู่ที่นั่น เฮเธอร์ดูจะไม่เชื่อเขาเท่าไหร่ แต่เธอก็เดินทางไปที่นั่น โดยการไปที่โบสถ์จำเป็นจะต้องผ่านสวนสนุกซะก่อน ซึ่งเธอก็ถูกดึงเข้ามิติสนิมอีกครั้งหนึ่ง และเกือบถูกรถไฟชน ที่อีกด้านหนึ่งของสวนสนุก คลอเดียกับดักลาสก็เจอหน้าและทะเลาะกันอยู่ ที่ดักลาสรับงานตามหาเฮเธอร์ก็เพราะเธอโกหกว่าเฮเธอร์คือเด็กที่ถูกลักพาตัวไป ซึ่งในมุมของคลอเดีย เฮเธอร์คือเด็กที่ถูกลักพาตัวไปจากไซเลนท์ฮิลจริงๆ และถูกแฮร์รี่ล้างสมองจนจำตัวเองไม่ได้ ซึ่งเธอคิดจะใช้อเลซ่าในตัวของเฮเธอร์อัญเชิญพระเจ้าเพื่อสร้างสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง แต่ดักลาสไม่เห็นด้วย ทั้งคู่เลยต้องต่อสู้กัน ด้านเฮเธอร์ก็ตามมาจนเจอกับดักลาสที่ขาหักจากการต่อสู้ ขณะที่เฮเธอร์กลัวว่าจะทำยังไงถ้าดักลาสตายไปอีกคน ดักลาสกลับเป็นห่วงว่าจะทำยังไงถ้าพวก The Order ให้กำเนิดพระเจ้าขึ้นมาได้จริงๆ ซึ่งดักลาสก็เปิดใจว่าเหตุผลที่เขาช่วยเฮเธอร์ก็เพราะเธอทำให้เขานึกถึงลูกชายที่ตายไปแล้ว พอได้ยินแบบนั้นเฮเธอร์ก็ดีใจ แต่ในเมื่อดักลาสบาดเจ็บ เฮเธอร์ก็ต้องไปต่อตามลำพังและให้เขาพักอยู่ที่นี่ แต่พอเธอหันหลังให้ดักลาสกลับเล็งปืนมาที่เธอ เขาคิดว่าการฆ่าเฮเธอร์อาจเป็นหนทางเดียวที่จะจบเรื่องนี้ได้ ซึ่งเฮเธอร์ก็ยอมรับว่าเขาอาจจะคิดถูก แต่ถึงอย่างนั้นดักลาสก็ไม่ยิง หลังจากนั้นเฮเธอร์ก็มาจนถึงม้าหมุน อยู่ๆทุกอย่างก็ดูผิดปกติไปหมด แล้วเธอก็ได้เจอกับเฮเธอร์อีกคนหนึ่ง หรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คือเธอได้เจอกับความทรงจำของอเลซ่าในตัวเธอ ร่างของอเลซ่ามีเลือดท่วมทั้งตัว และเธอพร้อมจะแลกทุกอย่างเพื่อขัดขวางการให้กำเนิดพระเจ้า ซึ่งอาจรวมไปถึงการฆ่าเฮเธอร์ด้วย หลังจากเอาชนะมาได้ เฮเธอร์ก็มาถึงโบสถ์และได้เจอกับคลอเดีย ซึ่งเป็นไปตามแผนของวินเซนต์ แต่ก็เข้าทางคลอเดียด้วยในขณะเดียวกัน ซึ่งเฮเธอร์จำเรื่องราวของอเลซ่าได้แล้ว และจำได้ว่าทั้งคู่เคยสนิทกันมากตอนเด็กๆ ซึ่งเฮเธอร์ปฏิเสธการสร้างสวรรค์ เพราะเธอมองว่าชีวิตที่ไม่มีความทุกข์ความเจ็บปวดเลย มันเป็นชีวิตที่ไร้ค่า โลกแบบที่เป็นอยู่มันดีของมันอยู่แล้ว แต่ในหัวของคลอเดียคือสิ่งที่ทั้งคู่เคยคุยกัน เรื่องการสร้างสวรรค์ ซึ่งต้องมีการชำระล้างซะก่อน แล้วอยู่ๆเฮเธอร์ก็เกิดรู้สึกทรมานขึ้นมา เพราะพระเจ้าในตัวเธอใกล้จะพร้อมเกิดใหม่เต็มที หลังจากนั้นคลอเดียก็จากไป เมื่ออาการดีขึ้น เฮเธอร์ก็ออกตามหาคลอเดียอีกครั้ง แต่กลับเจอกับวินเซนต์ในห้องสมุดซะก่อน ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะนับถือพระเจ้าองค์เดียวกัน แต่เขากลับไม่ต้องการให้พระเจ้ากลับมา เพราะเขาคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงที่คาดเดาไม่ได้ และเชื่อว่าผนึกแห่งเมทาทรอนที่เฮเธอร์ได้มาตอนสู้กับเลโอนาร์ดน่าจะใช้สู้กับคลอเดียได้ หลังจากนั้นที่ห้องในสุดของโบสถ์วินเซนต์และคลอเดียก็ทะเลาะกันเรื่องความเชื่ออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเฮเธอร์ก็เข้ามาเจอพอดี คลอเดียจึงฉวยโอกาสตอนที่วินเซนต์หันมาคุยกับเฮเธอร์เดินเข้ามาเอามีดแทง คลอเดียบอกว่าถึงเวลาแล้วที่พระเจ้าจะกลับมาอีกครั้งเพื่อกอบกู้มนุษย์ วินเซนต์จึงบอกให้เฮเธอร์ใช้ผนึกสู้ เพราะเชื่อว่าผนึกแห่งเมทาทรอนจะสามารถขัดขวางการให้กำเนิดพระเจ้าได้ แต่กลายเป็นว่าผนึกชิ้นที่เฮเธอร์ได้มากลับไม่สามารถทำอะไรได้เลย เหมือนมันเป็นแค่ของชิ้นหนึ่งที่ไม่ได้มีอำนาจพิเศษอะไร แล้วคลอเดียก็แทงวินเซนต์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งจนตาย ร่างของเฮเธอร์เองก็ใกล้จะให้กำเนิดพระเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ แต่เธอก็อดทนและกลืนอากาโอโฟทิสที่อยู่ในจี้ที่พ่อให้เอาไว้ ทำให้ปีศาจที่อยู่ในตัวเธอถูกสำรอกออกมาในรูปลักษณ์ของเด็กทารกซึ่งน่าจะเป็นพระเจ้า แต่เด็กทารกคนนั้นก็ไม่รอด โดยความเชื่ออย่างบ้าคลั่งทำให้คลอเดียกินเด็กทารกเข้าไปสดๆ เพื่อจะให้กำเนิดพระเจ้าด้วยตัวของเธอเอง ซึ่งเธอก็ตกลงไปในหลุม เฮเธอร์จึงต้องตามลงไป
She is nearly here.
Alessa, what have you done? What did you swallow? What is this?
Looks like God didn't make it.
Stop! God is...
Claudia!
Oh. Alessa, you cannot kill God. I will birth God. If you can't do it, Alessa, I will.
คลอเดียสามารถให้กำเนิดพระเจ้าได้สำเร็จครับ แต่ว่าตัวเธอก็ต้องตายด้วยทำให้เฮเธอร์ต้องสู้กับพระเจ้าของคลอเดีย เป็นบอสตัวสุดท้ายของเกม หลังจากเฮเธอร์เอาชนะมาได้ เธอก็จะเตะซ้ำอีกหลายครั้งเพื่อความสะใจ และร้องไห้เสียใจเพราะคิดถึงพ่อ ซึ่งสุดท้ายก่อนที่เธอจะเดินออกมา เธอจะมองหันกลับไปเหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง ซึ่งผู้พัฒนาเกมได้เฉลยในภายหลังว่าที่เฮเธอร์หันกลับไปเพราะเธอได้ยินเสียงเด็กทารกร้อง คล้ายๆกับเกม Silent Hill ภาคที่ 1 ที่แฮร์รี่สามารถเอาชนะพระเจ้ามาได้ และได้เจอกับเด็กทารกในตอนจบ สื่อถึงพระเจ้าที่ออกจากร่างของเฮเธอร์ไปแล้ว และอยู่ในร่างใหม่ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ฉากจบทั้ง 3 แบบของเกม แบบที่ 1 Normal Ending เฮเธอร์จะกลับมาแกล้งดักลาสที่นั่งรออยู่ที่สวนสนุก หลังจากนั้นเฮเธอร์จะกลับมาใช้ชื่อเชอริลที่พ่อตั้งให้อีกครั้งหนึ่ง และคิดว่าจะกลับไปทำผมสีดำเหมือนเดิม โดยมีฉากเฮเธอร์ไปเคารพศพของแฮร์รี่เป็นภาพสุดท้าย และฉากจบนี้เป็นฉากจบจริงตามเนื้อเรื่อง เพราะดักลาสไม่ตาย ซึ่งตรงกับข้อมูลในภาค Homecoming ครับ
Is it really over?
Not yet. You're still alive.
Heather, what the? What, Heather?
<laughs> Just a joke.
Oh.
<laughs>
You've got terrible taste.
I'm sorry.
Heather, did you...
You don't have to call me that. I'm not hiding anymore.
You want me to use your real name?
What was it again?
Cheryl. The name my father gave me.
You gonna let your hair color go back too?
I don't know. Don't you think blondes have more fun?
ฉากจบแบบที่ 2 Processed Ending เฮเธอร์จะกลับมาใช้มีดแทงดักลาสจนตายจมกองเลือด ซึ่งตรงกับที่คลอเดียบอกไว้ว่าเธอจะนำผู้ที่เชื่อไปสู่สวรรค์ด้วยมือที่เปื้อนเลือด และฉากจบแบบที่ 3 Revenge หรือ UFO วิธีการคือต้องใช้ชุดที่ชื่อว่า Heather Beam ฆ่าปีศาจอย่างน้อย 30 ตัว ซึ่งก็คือชุดนี้ครับ เมื่อเฮเธอร์กลับมาถึงบ้าน เธอจะพบว่าแฮร์รี่ยังไม่ตาย และกำลังนั่งดื่มชาอยู่กับมนุษย์ต่างดาว โดยมีเจมส์ซันเดอร์แลนด์ตัวเอกของเกมภาคที่ 2 ซ่อนอยู่ด้านหลังม่าน ซึ่งเธอจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง แฮร์รี่เลยแสดงความโกรธด้วยการเตะแผ่นไม้ที่เจมส์ถือจนขาดครึ่งแบบเทควันโด และยกพวกมนุษย์ต่างดาวไปถล่มเมืองไซเลนฮิลเพื่อเป็นการแก้แค้นให้ลูกสาว ซึ่งเสียงของแฮร์รี่ในฉากจบนี้จะดูไม่เหมือนคนปกติ เพราะเขาไม่ได้จ้างคนพากย์เสียงแฮร์รี่มาด้วยครับ
Dad, you're the coolest!
ก่อนจะแยกย้ายกันไปครับ ในตัวเกมภาคที่ 3 มีปีศาจอีกตัวหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญ นั่นคือปีศาจที่ชื่อวาเทียว ซึ่งผมไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้ เพราะการไม่พูดถึงก็ไม่ได้ทำให้เนื้อเรื่องเสียรูปไป แต่ผมได้พูดถึงเอาไว้อย่างเต็มที่ในคลิปที่จะเด้งขึ้นมาทางด้านขวาบน สามารถตามไปดูกันได้ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ